สวัสดีครับพี่ๆ วันนี้พบกับช่อง สไปรท์ เทเลสคอปปิค วี หนึ่ง นะครับผม วันนี้นะครับผมจะเอาเจ้ากล้องจุดแดงนะครับนะ หรือว่ากล้อง Red Dot นะครับ ของค่าย BSA นะครับ นี่นะ ต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็น BSA แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับพี่ๆ นี่เลย เป็นเลนส์ส้มตัดแสงด้วยนะครับ นี่ ตัดแสงได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับพี่ๆ ตัวจริงสวยงามมากนะครับ โคตรสวยเลยนะครับ รูปทรงดีมากๆเลยนะครับผม นี่ มา เดี๋ยวผมรีวิวของแถมให้ดูก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างเนาะ เดี๋ยวจะไปคุณสมบัติเจ้ากล้องจุดแดงรุ่นนี้ให้ฟังนะครับ ของแถมนะครับก็จะมีนี่เลยครับ ฝาปิดเลนนะพี่นะ ปิดหน้าปิดหลังเลยนะครับผม นี่ ผ้าเช็ดเลนนะครับ ใบคู่มือนะครับ นี่ขาวๆเห็นไหมครับ แล้วก็มีถ่านแถมไปให้นะครับ แล้วเจ้ากล้องจุดแดงตัวนี้นะครับ ก็จะมีรางแถมไปให้นะครับ จับได้ทั้งราง สิบเอ็ด และราง ยี่สิบ มิลนะครับผม นี่นะครับ มีรางแถมไปให้ใส่ด้วยนะครับผม นะ จับได้ทั้งราง สิบเอ็ด ทั้งราง ยี่สิบ มิลเลยนะครับพี่ๆ นะ มา เดี๋ยวผมรีวิวคุณสมบัติเจ้ากล้องจุดแดงรุ่นนี้ให้ดูนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็จะเป็นปรับในนะพี่นะ นี่ นี่นะครับ ปรับขึ้นลงเป็นปรับในนะครับ นี่ปรับในนะครับผม ให้ดูด้านในนะ หาอะไรไขนะครับผม นะ ทนทานสูงมากๆนะพี่นะตัวนี้นะ รับแรงรีคอยได้ทั้งปืนยิงปลา ปืนลูกกดนะครับ ปืนลูกซองเลยนะครับ ตัวนี้นะ ของแท้ทนทานสูงจริงนะครับผม นี่ ปรับซ้ายขวาก็เป็นปรับในนะครับ แล้วก็นี่เลยครับ เดี๋ยวผมให้ดูไฟเนาะ ไฟจุดแดงเขาเนาะ นี่ ปรับตรงนี้นะพี่นะ ปรับได้ถึง สิบเอ็ด ระดับนะครับ เห็นไหมครับ นะ เดี๋ยวผมให้ดูไล่ไปเลยนะ ตั้งแต่ระดับหนึ่งเลยนะครับ อ่า แป๊บนะ เดี๋ยวไม่เข้าจุดใช่ไหม มันจะเล็กหน่อยนะพี่นะ อ่าจุดเขาจะเล็กหน่อยเห็นไหมครับอ่า นี่ระดับอะไรนี่ระดับ ระดับห้าอ่าระดับห้าเห็นไหมครับปรับไปเรื่อยๆนะความเข้มของเขานะครับเห็นไหมความเข้มความใหญ่ของเขา นี่เห็นไหมครับ นี่แล้วก็ปิดเลยนะครับ จุดเขาถ้าจริงๆแล้วมันจะไม่กลมนะพี่นะ อ่าจริงๆจุดพวกนี้มันจะไม่กลมนะพี่นะแต่ว่าในกล้องมันอาจจะดูกลมนะครับ นี่ให้บอกไว้ก่อนนะครับพี่นะ นี่เลยนะครับ ตัวจริงสวยงามมากนะครับสวยงามจริงๆนะเป็นตัดแสงด้วยนะครับ ของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะครับพี่ๆแจ้งไว้ก่อนเลย ระยะใช้งานก็ ตั้งแต่ เริ่มตั้งแต่ประมาณสองเมตรนะ สองเมตรถึงประมาณไม่เกิน สี่สิบถึงห้าสิบ เมตรโดยประมาณนะถ้าเป็นพวกกล้อง red dot นะครับกล้องจุดแดง ก็จะประมาณนี้นะครับการใช้งานเขาทนทานสูง นะ ใช้ได้ทั้งปืนลูกกรดนะครับปืนยิงปลานะปืนหนังกระติก อ่าได้ยันลูกซองเลยนะครับพี่ๆนะทนแรง recoil ได้สูงมาก อ่าสำหรับวันนี้นะครับฝากไว้ด้วยนะพี่นะกับเจ้ากล้องจุดแดงนะครับหรือกล้อง red dot BSA เลนส์ส้มตัดแสงฝากไว้ด้วยนะครับพี่ๆถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ นี่ พารานี่พันนิดๆเองนะครับนะพันนิดๆแต่ว่าคุ้มคุ้มเลยนะ นี่สนใจติดต่อมาได้เลยครับ Facebook นะครับชื่อเพจเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ นะครับครบๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนะ ติดต่อมาได้เลยโทรมาได้เลยนะพี่นะไม่ต้องเกรงใจนะครับเราจะสั่งของกันเราไม่ต้องเกรงใจเราโทรมาสอบถาม หรือโทรมาปรึกษาได้เลยนะครับพี่ๆ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมแจ้งไว้ก่อนเลย สามารถแกะเช็คสินค้าก่อนชำระเงินได้เลยครับทางร้านอนุญาต สำหรับวันนี้นะครับช่อง สไปรท์ เทเลสคอปปิ ก็ลาไปก่อนนะครับพี่ๆ แล้วเจอกันใหม่ครับ